สวัสดีครับเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้อยู่กันที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ ทางด้านขวามือตอนนี้เป็นขบวนรถพิเศษสินค้านะที่ 986 นะครับ มาถึงราชบุรี 15:03 น.นะ ราช้าอยู่ประมาณ 270 กว่านาทีเลยนะครับ ในความคืบหน้านะที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เหลือวางรางอีกแค่รางเดียวนะครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะ นี่นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ สะพานลอยก็เกือบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะตอนนี้ เนี่ยครับเหลือช่วงตรงนี้นะที่ยังไม่ได้วางรางนะ หลังคาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยว 986 ออกไปนะครับอีกสักครู่ก็จะมีขบวนรถเร็วที่ 171 กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกเข้ามาจอดนะ ก็น่าจะหลีกกันที่สถานีรถไฟบ้านกล้วยนะครับ เนี่ยครับทางด้านนี้ก็ เหลือช่วงตรงนี้นะ เนี่ยครับ เนี่ยก็เป็นรางที่วางมาจากสะพานขึงนะครับ ถ้าต่อตรงนี้เสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็จะใช้งานได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ มีการวางรางตรงด้านตรงนี้เมื่อไหร่นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ต้องให้พื้นที่นะครับให้รถยนต์วิ่งเข้าวิ่งออกนะขนของนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1เลยขบวนรถการพิเศษแล้วก็
นะครับเดี๋ยวได้เวลาออกนะครับ โหนี้ช้าเยอะเลยนะ270นะ4 ชั่วโมงนิดๆ นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่มารอชมรถเร็วที่171กันนะครับ ก็เดี๋ยวหลีกกันที่บ้านกล้วยนะแล้วก็จะมาถึงที่ราชบุรีนะครับ นะครับมาถึงนะครับ 15:24 น.นะครับ ที่ราชบุรีวันนี้นะครับผู้โดยสารก็มีพอสมควรนะไม่ถึงกับเยอะมากนะ ใช้ QSY 5224นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่171รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ
ก็ช้าอยู่ประมาณ20 นาทีนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลก จะออกเลยหรือเปล่านะ ก็ช่วงนี้ก็คาดว่าผู้โดยสารก็ไม่น่าจะเยอะนะครับเพราะว่า ตอนนี้ไม่มีเทศกาลอะไรนะ นะครับเดี๋ยวน่าจะได้เวลาออกนะ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
เนี่ยมีกระจกมองหลังด้วยนะ QSY นะครับ แตกต่างกับพวกรถจักรรุ่นอื่นนะ เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามีผู้โดยสารเยอะหรือเปล่านะ ก็หลวมๆนะ ไม่ถึงกับแน่นนะครับ เนี่ยครับไม่ถ่ายมาหลายวันนะครับก็กลับมาพ่วงรถนอนแอร์2คันเหมือนเดิมนะครับ นี่ตอนนี้ก็เร่ง ทำสะพานลอยเดินข้ามนะครับ
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่
น่าจะเป็น 251นะ
251 ต้นทางจากสถานีธนบุรี ปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์กรุณารอการโดยสารที่ชานชาลาขบวนรถจะเข้าเทียบชานชาลาที่ 1 อีกประมาณ 10 นาที การรถไฟขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้ก็ 15:57 น.นะครับ ขบวนรถธรรมดาที่251กำลังจะเข้าจอดนะ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ช้าอยู่ประมาณ30 นาทีนะครับ ก็ไปเสียเวลานะครับหลีกกับ รถพิเศษสินค้านะที่986นะครับ จริงๆตอนแรกรถก็วิ่งมาเวลาดีๆนะ วันนี้ก็ใช้อัลตอม4307นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่251รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ
วันนี้ก็มีสินค้าไปด้วยนะครับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่251ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ สถานีบ้านคูบัวสถานีบ่อตะคอบ้านบึงบ้านป่าไก่และสถานีปากท่อสถานีต่อไปครับ
โอ้สงสัยจะหนักน่าดูเลยครับ254จอดรอแล้วนะครับที่บ้านคูบัวนะเดี๋ยวรีบกันนะครับ ดูจากวี่แววนะครับน่าจะทำ สะพานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ รางถึงจะวางได้นะที่ผมพาดูเมื่อสักครู่นะ
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่ 254 ต้นทางจากสถานีลานสวนปลายทางสถานีธนบุรีกรุณารอการโดยสารที่ชานชาลาขบวนรถจะเข้าเทียบชานชาลาที่ 1 อีกประมาณ 10 นาทีการรถไฟขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณค่ะ
ชมกันต่อนะครับ 16:14 น. 254 มาถึงนะครับหลังสวนธนบุรีนะครับ ลาช้าเพิ่มเป็นอีก20 นาทีเลยนะตอนแรกช้าแค่ประมาณ50นะครับ ตอนนี้74ไปแล้วนะครับ ก็ไปเจอ171กับ251นะ หลีก2สถานีติดๆเลยนะครับ บ่อตะเคอกับบ้านคูบัวนะ ครับวันนี้ก็ใช้ GEA 4543นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่254รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีครับ
ใช้งานติดๆเลยนะ GEA นะครับ อ้าวมีสินค้าขึ้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ส่งท้ายกับขบวนที่254นะครับ เป็นขบวนสุดท้ายปิดคลิปในคลิปนี้นะครับ มีสินค้าทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะครับวันนี้ น่าจะเรียบร้อยนะ แม่กระหึ่มเลยนะครับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่254ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วรับส่งผู้โดยสารที่ปลายทางสถานีรามอินทราสถานีวัดสวนสถานีโพธิ์เสมียนและสถานีโพธารามสถานีต่อไปครับ
นะครับ แหมโล่งๆเลยนะ โอ้ทุกคันนี้ไม่มีคนเลยนะคันสุดท้ายนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ